สวัสดีครับพบกับรายการเปิดโลกทัศนาจรนะครับวันนี้เรามากันมืดๆหน่อยนะครับกันที่ สระหนองคูอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็จะมา ดูนะครับงานลอยกระทงของอำเภอจอมพระนะครับ ซึ่งเราจะค่อยๆดูบรรยากาศนะครับในการลอยกระทงในวันนี้ครับ ไปติดตามกันเลย ครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการลอยกระทงนะครับซึ่งผมก็ได้ลอยประมาณเกือบ4 ทุ่มนะครับผม <laughs> เพราะว่านะครับลอยให้คนซาซาก่อนนะครับหรือว่าอีกทีนึงอย่างหนึ่งก็คือ รอกระทงนะครับทำไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศคนก็นะครับเพลินตาดีครับ ครับกระทงในแต่ละอันนี้ก็สวยสดงดงามนะครับ เรามาดู นางนพมาศกันสักหน่อยครับผม
ของไทยได้อย่างไร ฟังคำถามอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าคุณได้เป็นนางนพมาศของอำเภอจอมพระ คุณจะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงของไทยได้อย่างไรคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉัน เนื่องจากว่า อายุและวุฒิภาวะยัง เข้าอายุยัง น้อยอยู่ค่ะ เราก็ จะเชิญชวนให้ครอบครัวเพื่อนๆ ได้มาลอยกระทง และชมการแสดงการประกวดนางนพมาศ ของอำเภอชุมชนค่ะ
ค่ะเสียงปรบมือค่ะ นะคะ
ค่ะนี่คือเสียงของหมายเลขหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เชิญ
ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเปิดโลกทัศนาจรนะครับ ผมก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube นะครับรายการเปิดโลกทัศนาจร แล้วก็ Facebook นะครับรายการเปิดโลกทัศนาจร วันนี้กับผมนายคชาคากระบือต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฉันยอมรับให้เธอ